พบพระเจ้าในทุกสิ่ง นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะบอก แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้ชีวิตโลดโผนเหมือนในอดีตแล้ว และเราขอยืนยันว่าเราสามารถพบพระเจ้าได้ทุกเมื่อที่เราต้องการพบพระองค์ แต่ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้นเหรอ เห็นชายหนุ่มคนนั้นไหม หนุ่มมาดเข้มชาวสเปนคนนั้น ฮึ นั่นเราเอง เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่เราเกือบเสียขาข้างหนึ่งไป และในขณะเดียวกันความเชื่อของเราที่มีต่อพระเยซูก็กลับเริ่มต้นขึ้น หนึ่งปีกว่าๆที่เรานอนติดเตียง ทีแรกก็คิดแค่ว่าอยากกลับไปใช้ชีวิตนักรบเหมือนแต่ก่อนให้เร็วที่สุด แต่หลังจากนั้นเราค่อยๆพบว่าพระเจ้าพยายามจะบอกบางสิ่งบางอย่างกับเรา ตอนนั้นเราได้แต่ฝันกลางวัน เพราะไม่มีอะไรที่เราทำได้เลย นอกจากคิดถึงแต่หญิงผู้สูงศักดิ์ และวิธีที่จะสามารถชนะใจหล่อน สิ่งที่เราอยากได้ในตอนนั้นคือหนังสือนวนิยายเกี่ยวกับอัศวิน แต่ทว่าตอนนั้นมีแต่หนังสือชีวประวัติของพระเยซู และเรื่องราวของนักบุญต่างๆ ที่ติดตามพระองค์ในรูปแบบที่พิเศษ เมื่อลองได้อ่านแล้ว มันกลับทำให้ความคิดของเราเปลี่ยนไป มันยิ่งทำให้เราอยากรับใช้พระเจ้าเหมือนกับนักบุญเหล่านั้นบ้าง ซึ่งเราอยากทำให้ได้ดีมากกว่าสิ่งที่บรรดานักบุญเหล่านั้นทำด้วยซ้ำ เราได้ค้นพบว่า ทุกครั้งที่เราเพ้อฝันเกี่ยวกับชีวิตอัศวิน มันทำให้เรารู้สึกกระตือรือร้นในช่วงแรกๆ แต่พอหลังจากนั้นมันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและไม่มีชีวิตชีวา แต่ทว่าพอเรานึกถึงภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่จะต้องทำเพื่อพระเจ้า เรารู้สึกกระตือรือร้นมีความสุขยังไงก็ไม่รู้ ความรู้สึกนี้แหละที่ทำให้เราสามารถค้นพบพระเจ้าได้ในทุกๆวันของชีวิต ความปรารถนาที่เราอยากจะมอบให้พระเจ้าก็ชัดเจนยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าเราจะไม่กลับไปใช้ชีวิตนักรบอีกแล้ว เราตัดสินใจที่จะไปกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อจาริกแสวงบุญตามรอยพระเยซูในที่ที่พระองค์เคยอยู่ สิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้เรามีความสุขและมั่นใจได้ว่าเราเดินมาถูกทางแล้ว ในการเดินทางช่วงแรก เราได้เจอชายมุสลิมคนหนึ่ง เขาได้พูดจาเหยียดหยามพระแม่มารี เรารู้สึกโกรธเขามาก ในขณะที่เขาเดินทางต่อไปนั้น เราได้แต่บอกกับตัวเองว่า ถ้าเป็นเราเมื่อก่อนนะ คงเอามีดแทงเขาให้ตายไปแล้ว แต่คิดไปคิดมา มันอาจจะไม่เข้ากับชีวิตแบบใหม่ของเราก็ได้ เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เราเลยคิดที่จะปล่อยเชือกเพื่อให้ลาตัดสินใจให้ และวิธีนี้ทำให้เรารู้ว่าเราสามารถวางใจในน้ำพระทัยของใครบางคนซึ่งไม่ใช่ตัวเราเอง อันที่จริงไม่ได้มีเราคนเดียวที่ตัดสินใจ ต่อมาเมื่อเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นและรู้ว่าเราจะหาพระองค์ได้อย่างไร เราเลิกให้ลาตัดสินใจให้ แต่ให้พระเจ้าเป็นผู้ตัดสินใจแทน เราเดินทางไปที่เมืองมันเรซาที่ที่เราเข้าใจสิ่งใหม่ๆอย่างลึกซึ้ง เราพยายามทำสิ่งต่างๆเพื่อให้พระเจ้าทรงประทับใจ เหมือนกับตอนที่เราทำทุกอย่างเพื่อมัดใจผู้หญิง ถ้ามีนักบุญคุกเข่าสวดภาวนาห้าชั่วโมง เราจะคุกเข่าสวดภาวนาเจ็ดชั่วโมง เราเคยอดอาหารเพื่อตามตามนักบุญหลายๆท่าน ซึ่งเราได้ทำตามนักบุญทุกพระองค์ แต่เรากลับรู้สึกไม่มีความสุขเลย มันทำให้เรารู้สึกสิ้นหวังจนถึงขั้นที่จะฆ่าตัวตาย และแน่นอนว่าสิ่งนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราทำ เราเพิ่งรู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราค้นพบพระองค์ในรูปแบบของตัวเราเอง ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับดวงตาของเราค่อยๆเปิด และเราก็ค่อยๆรู้ว่าเราสามารถพบพระเจ้าได้โดยการฟังเสียงความรู้สึกลึกๆที่อยู่ในใจ ยิ่งไปกว่านั้นเรารู้สึกใกล้ชิดกับพระเยซูมากขึ้นทุกวัน เราสวดภาวนาเกี่ยวกับชีวิตของพระองค์ เราถามความรู้สึกที่อยู่ในใจเราตลอดว่า พระองค์เชิญชวนเราให้ทำอะไร วิธีนี้แหละที่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น และทำให้เราค้นพบพระเจ้าให้ง่ายยิ่งขึ้นหลังจากนั้นหนึ่งปี เราได้เดินทางโดยเรือไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อที่จะตามรอยพระเยซูที่นั่น เราไปทุกที่ที่พระเยซูเคยไป ไม่มีอะไรดีเท่ากับการได้ยืนอยู่ที่ที่พระเยซูเคยยืน สูดอากาศเดียวกับพระเยซูเคยสูด ก่อนที่เราจะเดินทางกลับ เราได้เดินทางไปที่ภูเขามะกอกเทศอีกครั้ง สถานที่ที่พระเยซูเสด็จขึ้นสวรรค์ แต่ใครก็ตามที่มาที่นี่จำเป็นต้องมีไกด์ แต่เราไม่มี เลยติดสินบนกับยามไป เพื่อที่เราจะได้เข้าไปสวดภาวนาในสถานที่ที่พระเยซูเคยอยู่เป็นครั้งสุดท้าย แต่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าตอนที่พระเยซูเสด็จขึ้นสวรรค์ พระองค์ได้หันหน้าไปทางไหน เราเลยต้องกลับมาเก็บรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับพระเยซูอีกครั้ง และตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่า ศูนย์กลางทุกๆอย่างก็คือพระเยซูนั่นเอง ถึงแม้เราจะถูกลากออกจากเยรูซาเล็มอย่างกับอาชญากร แต่เรากลับมีความสุขมาก และเรารู้สึกว่าพระเยซูอยู่ใกล้ๆตัวเราตลอดเวลา เราเดินทางกลับยุโรปและก็เริ่มเรียนหนังสือ ซึ่งเราก็พบว่าเราไม่ได้ใช้แค่ใจเพียงอย่างเดียวเพื่อที่จะค้นพบพระเจ้า แต่ต้องใช้สติปัญญาด้วย ที่ปารีสเรามีเพื่อนหกคนที่เป็นนักศึกษาด้วยกัน ซึ่งต่อมาก็ได้เป็นเพื่อนร่วมก่อตั้งคณะเยสุอิต พวกเขาทำให้เราค้นพบว่าเราสามารถพบพระเจ้าโดยการอุทิศตนสำหรับผู้อื่น ยิ่งไปกว่านั้น เราสามารถพบพระเจ้าได้ในทุกๆสิ่ง พวกเราดูแลคนยากไร้ และช่วยเหลือคนอื่นให้ได้พบกับพระเจ้าในชีวิตประจำวันของพวกเขา ไม่น่าเชื่อเลยว่าลูกปืนใหญ่จะเปลี่ยนชีวิตของเราไปได้ขนาดนี้ จากนักรบที่ดุดันกลายเป็นผู้ก่อตั้งคณะนักบวช นี่หรือคือการกลับใจ ที่จริงแล้วเรื่องราวของเราไม่ได้เป็นเรื่องที่พิเศษอะไรเลย เพราะว่าเราทุกคนก็สามารถเรียนรู้ที่จะฟังเสียงพระเจ้าที่อยู่ในตัวเรา หรือสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่พระเจ้าเชิญชวนพวกเรามารู้จักชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความรัก ต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหน การค้นพบพระเจ้านั้นมีหลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบพระเจ้าท่ามกลางคนรุ่นใหม่ที่อยากจะมีอนาคตที่ดี ฟังเสียงโลกที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ อยู่เคียงข้างคนยากไร้ ผู้อพยพ ผู้ถูกทอดทิ้งที่ร้องขอความเป็นธรรม นอกจากนั้นพระเจ้ายังเชิญชวนพวกเราแต่ละคนแสวงหาพระองค์และค้นพบพระองค์ในทุกๆสิ่ง แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังเรียกให้พวกเราแต่ละคนเปลี่ยนแปลงและทำในตอนนี้